ย่าไปไหนมาคะ
เมีย เมียไปเล่นที่ไหนมาเนี่ย
ไปเล่นไหนมาเมื่อกี้ตามมาไม่เจอเลย เอ้า
อ้าว
เหรอ
มีฮาถอกก็บอกแล้วลูกหนูนานแล้วค่ะหลายชั่วโมงแล้ว
ไหนมาดูที่แขนเจ็บไหมมาดูดิ มันเป็นแผลไหม เอาเอาแขนมาดูดิเป็นแผลไหม
ตรงนี้
ไหนลื่นล้มเลยมาดูดิลูก
ตรงนี้ตรงนี้
ไหนเป็นแผลไหมโอ้ไม่มีแผลลูกไม่เป็นไร
มีเป็ดได้
เออ
โทษนะ
โอเคขอโทษแล้วลูกไม่เป็นไรครับ ไหนเจ็บไหมลูกไหนเจ็บตรงไหนล้มเหรอเจ็บมือเหรอโอ้ยหายแล้วนี่นี่ไงเดี๋ยวตาเป่าให้ หายแล้วลูกหายแล้ว
กี่ขวบหรือว่าสามขวบ
ฮะ เกลทำเหรอลูก ฮะ
แต่ต้องเอาจักรยานกับแบบแบบบีเข้ามาด้วยนะ โอ เค
นะ จะดู
จะไปไหน ไม่ไปครับ
ไหนมาดูที่แขน ไหนลื่นล้มเลยมาดูดิลูก
ตรงนี้ตรงนี้
ไหนเป็นแผลไหมโอ้ไม่มีแผลลูกไม่เป็นไร
มีเป็ดได้
เออ
เออตบมืออย่างเดียวไม่เล่นเลย โอ้ยหาตาตา
แม่เป็นเพื่อนตีลากพื้นมันต้องลากพื้น
โอ้มันจะเหยียบหัวทิ่ม บันไดน่ะ
ไม่ต้องเดินแค่นี้แหละเดี๋ยวก็ถอด
ไปสิ
อยากกางเกงมาให้
Jomin, look, look, look what Grandma got you.
เออเออ
ไม่ชอบไม่ชอบ
อ้าว
เอาชอบไม่ชอบชอบไม่ชอบไม่ชอบไม่อยากจะมี
ของไม่ได้ละ
ไม่ได้โอ้มันมืดเร็ว